ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราค่ะ ก็จะมานำเสนอนะคะ เครื่องคัดแยกผลส้มค่ะ มีชมมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือคนในกลุ่มค่ะ มีนายติณณภพ พรมบุญค่ะ นางสาววริศรา แดงบุญเรืองค่ะ แล้วก็นายฐานันท์ วงศ์อินทร์จันทร์ค่ะ นายณัฐนนท์ ตรวจมรรคาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่มาและความสำคัญค่ะ ในปัจจุบันนะคะการคัดแยกผลผลส้มค่ะ ในขออภัยค่ะ ในปัจจุบันการคัดแยกผลส้มนะคะ ในภาคการเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมการแปรรูปของอาหารค่ะ เรามักจะต้องใช้อาศัยแรงงานคนนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือว่าความไม่สม่ำเสมอในการคัดแยกคุณภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้แรงงานคนยังมีต้นกำลังสูงนะคะ ก็คือซึ่งอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายค่ะ และในการผลิตและในการพัฒนาเครื่องคัดแยกส้มนะคะ จึงเป็นทางเลือกที่ช่วยให้เกษตรกรและผู้ประกอบการสามารถคัดแยกส้มได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ลดต้นทุนแรงงานค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เราจะทำเพื่อใช้ SolidWorks Simulation ค่ะ ในการแก้ไขปรับปรุงชิ้นงาน โดยอ้างอิงข้อมูลของปัญหาจากการวิเคราะห์ค่ะ สอง ค่ะ เพื่อใช้ Contact Plate ขออภัยค่ะ เพื่อใช้ Contact Placement Plate Mate Motor ค่ะ การวิเคราะห์ผลจากการจำลองการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลไปประมวลผลใน SolidWorks Simulation ต่อไปค่ะ แล้วก็ใช้ SolidWorks Motion นะคะ ในการวิเคราะห์หรือว่าจำลองการเคลื่อนไหวค่ะ สี่ นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการคัดแยกค่ะ ทำให้การคัดแยกผลส้มมีความแม่นยำ แล้วก็รวดเร็วขึ้นค่ะ ห้า นะคะ ความลดความเสียหายของผลผลิตค่ะ ลดการสัมผัสโดยตรงจากคน ช่วยป้องกันการบอบช้ำหรือว่าเสียหายของผลส้มค่ะ อันนี้จะเป็นแผนการดำเนินงานนะคะ ซึ่งเราได้เริ่มแผนการดำเนินงานจากเดือนมีนาคมค่ะ ในเดือนมีนาคมนะคะ เราได้เลือกหัวข้อปัญหาค่ะ แล้วก็ศึกษาวิเคราะห์สภาพของปัญหาการแก้ไขนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายค่ะ ต่อมาค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ เราก็วางแผนกิจกรรม แล้วก็วิเคราะห์สาเหตุนะคะ พิสูจน์สาเหตุอ่านี่ค่ะ แล้วก็พิสูจน์สาเหตุนะคะ แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็คือเดือนสุดท้ายที่เราทำการทำชิ้นงานนะคะ ก็คือจะมีการกำหนดแนวทางการแก้ไขค่ะ แล้วก็มีดำเนินการแก้ไขแล้วก็ตรวจสอบผลนะคะ แล้วก็เราอยู่ในตอนนี้ก็คือทบทวนขั้นตอนวางแผนแล้วก็วางแผนครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งผลงานเราก็ได้เสร็จตามที่เราวางแผนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนกิจกรรมค่ะที่เราได้ ทำนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะช่างขออภัยค่ะ สร้างชิ้นส่วนค่ะของเครื่องคัดแยกส้มจาก SolidWorks นะคะ แล้วก็ สอง ประกอบชิ้นส่วนของเครื่องคัดแยกส้มเพื่อคำนวณหาค่าต่างๆนะคะ แล้วก็ สาม ค่ะวิเคราะห์ใช้ SolidWorks ค่ะ Simulation ในการวิเคราะห์ในส่วนของวิเคราะห์นี้แล้วก็จะวิเคราะห์หาการรับแรงการสั่นสะเทือนแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ แล้วก็จะบันทึกข้อมูลผลการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็จากนั้นถ้าอันไหนไม่ได้เราก็จะมาปรับดีไซน์ที่มีจุดอ่อนหรือว่าจุดผิดพลาดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบค่ะ
อันนี้เป็นภาพสเก็ตคร่าวๆนะครับว่า มันจะมีองค์ประกอบดังนี้ครับก็คือโครงสร้างพื้นฐานของชิ้นงานนะครับ ก็เป็นถัง hopper ใส่ส้มนะครับสำหรับการลำเลียงเข้าการคัดแยกนะครับ แล้วก็เป็นตะแกรงคัดผลส้มครับ แล้วก็หลักการทำงานของเครื่องนะครับ เราจะใส่ ส่วนผสมนะครับ หรือว่าวัตถุดิบของเราเข้าไปใน ถัง hopper นะครับ โดยการผ่านสายพานลำเลียงนะครับจะ เราจะใช้หลักการก็คือ slope ของ hopper ครับ ให้มันไหลเข้าสู่กระบวนการคัดแยกนะครับแล้ว ถัดไปนะครับก็คือใช้ลูกกลิ้งหรือที่เห็นเมื่อกี้ก็คือครับเป็นตะแกรงในการ หมุน หมุน ครับ เพื่อสำหรับการคัดแยกนะครับ แล้วก็สำหรับการส่งผลส้มที่คัดแยกแล้ว จะถูก ลำเลียงลง สู่ สู่ด้านล่างครับ
อันนี้จะเป็นภาพชิ้นงานที่ทำ เสร็จแล้วครับ ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นชิ้นส่วน hopper นะครับ ซึ่งเราได้วิเคราะห์ด้วยการใช้แรงประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ แล้วก็ เราได้ค่า factor of safety มาประมาณ หนึ่งจุดหก ครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ตะแกรงคัดไซส์นะครับ เราใช้แรง ยี่สิบ เหมือนกันครับ ซึ่งได้ factor of safety มาอยู่ที่ สามจุดสี่เก้า ครับ ซึ่งตะแกรงจะมีหลายขนาดครับ แต่ผม นำเสนอแค่ขนาดเดียวครับ อันนี้จะเป็น ถังครับ ซึ่งมันวิเคราะห์ไม่ได้ครับ เพราะว่า สร้างมาเป็นแบบ สามดี แล้วแบบ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก็เลยไม่ได้วิเคราะห์มาครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการทำงานของเครื่องครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะถ้าผลส้มของเราลงไปนะคะในในตะแกรงก็คือ อันนี้จะมีที่เราทดลองมาก็คือจะเพิ่มมาแค่ขนาดแรกค่ะ ก็คือถ้ามันเข้าตะแกรงไปแล้วมันก็จะร่วงลงมาข้างล่างค่ะ ซึ่งถ้าในการใช้งานจริงนะคะ เราก็จะมีตะกร้าไว้รองรับอีกทีค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นข้อดีของเครื่องคัดแยกผลส้มนะครับหนึ่งนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ เพิ่มความสามารถในการคัดแยกผลส้มได้อย่างรวดเร็วครับสองรองรับรองรับผลผลิตปริมาณมากต่อชั่วโมงได้ดีครับสองลดต้นทุนแรงงานครับ เราจะใช้แรงงานของแรงงานคนน้อยลงครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวครับสามมาตรฐานในการคัดแยกนะครับ ขนาดหรือว่าน้ำหนักและคุณภาพของผลส้มสม่ำเสมอครับสี่ใช้งานต่อเนื่องได้ เครื่องสามารถทำงานต่อเนื่องยาวนานในได้ในรอบการผลิตต่อหนึ่งรอบนะครับห้าลดการใช้ซ้ำหรือเสียหายโทษครับขออภัยครับห้าลดการช้ำหรือเสียหายของผลส้มครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นการคัดแยกด้วยมือนะครับ อาจเกิดการช้ำได้ครับ ต้นข้อเสียนะครับ ต้นทุนในการผลิตนะครับ วัสดุอุปกรณ์เครื่องคัดเครื่องคัดแยกผลส้มนะครับ มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับสองความทนทานและความปลอดภัยต่ำนะครับ เนื่องจากเครื่องที่ทำเองอาจมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่าเครื่องที่ผลิตตามมาตรฐานนะครับสามปัญหาของการคัดแยก การทำงานของเครื่องอาจมีความล่าช้าครับ เนื่องจากถ้าเกิดว่าเราใส่ผลส้มในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้แรงในการหมุนของมอเตอร์ช้าลงครับห้าปัญหาของรางครับ รางไหลวัตถุดิบมีความสูงที่น้อยอาจทำให้ผลส้มร่วงออกจากรางได้ครับ
การประเมินราคานะครับผมวัสดุโครงสร้างเหล็กกาบหรือสแตนเลสครับผมสำหรับโครงเครื่องจักรฐานรองครับผมเออเรากลุ่มเราตีประมาณห้าพันถึงหมื่นห้านะครับผมขึ้นอยู่ขนาดโครงเหล็กครับผมใช้ทำโครงหรือฐานรองสายพานครับผมสองเป็นระบบคัดแยกครับผมขนาดน้ำหนักหรือความยาวครับผมชุดรางคัดแยกหรือตะแกรงหลายขนาดประมาณหนึ่งพันถึงสามพันบาทครับเอ่อค่าทำชิ้นงานและประกอบถ้าไม่ทำเองนะครับผมงานเชื่อมเจาะพับพ่นสีเราตีประมาณสองพันถึงห้าพันบาทครับผมแล้วแต่ขอบเขตงานจ้างครับผมงบประมาณของชิ้นงานเราครับผมอยู่ในราวๆระหว่างหนึ่งหมื่นถึงสามหมื่นห้าบาทครับห้าพันบาทครับเอ่อสรุปนะครับผมการออกแบบเครื่องจักรคัดแยกผลส้มตามขนาดนี้ ทำเพื่อให้การคัดแยกผลส้มมีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และลดต้นทุนในการคัดแยก เพื่อให้ผู้ใช้มีความสะดวกในการคัดแยกผลิตผล และช่วยเพิ่มมูลค่าจากการคัดแยกขนาดทำให้มีรายได้มากขึ้น และสามารถใช้ SolidWorks ในการคำนวณหาค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากชิ้นงานได้ถูกต้องครับผม
โอเค มีเวลาถามประมาณสิบนาทีพอดีนะครับ เวลา present สิบนาทีนะคอมเมนต์หน่อยเนาะ เราพิมพ์ผิดค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปแก้ไขเวลาพิมพ์นะ การพิมพ์ SolidWorks พวกนี้เพราะ SolidWorks มันต้องพิมพ์ติดกัน Solid แล้วก็ Work มันต้องดูตัวติดกันเลย ดูตัวใหญ่ด้วย แรกๆอ่ะงานแรกๆพิมพ์พิมพ์ค่อนข้างจะเยอะ ไปแก้ดูให้ดีแล้วกันครับ มี simulation ไหมเออ Mate M A ใช่ป่ะ simulation พิมพ์ผิด SolidWorks ก็ดูตัวใหญ่พวกนี้เออก็เดี๋ยวไปแก้ตอนส่งไฟล์ให้อาจารย์แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวโอกาสที่ถามก่อน
เอ่อผมอยากทราบว่าส้มที่ผ่านเครื่องนี้มีโอกาสที่จะอ่าคุณภาพของส้มจะลดลงมีโอกาสเยอะไหมครับ หรือว่าอ่าในเรื่องนี้มีอุปกรณ์รองรับ
อ๋อก็ก็คือเอา
จากการที่เห็นเครื่องอ่ะมันมันหมุนตลอดเวลาใช่ไหมครับ สมมุติเป็นส้มส่วนที่ใหญ่ที่สุด แล้วมันจะต้องไปในส่วนที่ท้ายสุด มันจะต้องผ่าน roller ที่หมุนประมาณสามสี่ตัวนะผมอยากทราบว่ามันมีโอกาสที่มันจะเสียเยอะกว่าพวกขนาดแรกๆไหม
อ๋อก็คือถ้าเป็นชิ้นใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะเอ่ออันนี้มันน่าจะมีการช้ำอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นมือคนจับค่ะมันก็จะช้ำมากกว่าเพราะว่าแรงคนในการจับแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องค่ะก็คือการหมุนมันจะเป็นอ่าสม่ำเสมอตลอดเวลาค่ะอ่ามันจะหมุนช้าค่ะแต่ว่าอันนี้คือเราปรับความเร็วเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ปรับความเร็วคือมันจะนานมากค่ะกลัวเพื่อนไม่เห็นผลในสิ่งที่เราทำมาให้ดูค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่ออยากทราบว่าผลส้มมันคัดในหนึ่งชั่วโมงนะครับมันคัดได้ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าร้อยกิโลต่อชั่วโมงครับ
แล้วก็เวลามันเร็วกว่าใช้คนคัดเองไหมครับ
เร็วกว่าครับ
ขอบคุณครับ
อ่า อันนี้พี่จะขออนุญาตเพิ่มเติมเนาะ ในตัวที่เราออกแบบมาอย่างเงี้ยก็คือตรง roller ก็คือสมมุติถ้ามีส้มมาใช่ไหมพี่ก็อยากจะเพิ่มเติมตรงที่ว่าให้มันมีที่กั้นข้างๆเพราะสมมุติถ้าส้มมาปุ๊บ แน่นอนว่าจะไม่ไปถึงสุดท้ายแน่นอน ก็น่าจะตกตั้งแต่อันแรก แล้วก็สุดท้ายเนาะมันก็จะมีตัวอ่าส้มที่ว่า มันมันลูกใหญ่กว่าตรง roller ของเราก็คือเหมือนเป็น ระดับสุดท้าย ก็คือให้มันมีที่ลง เพราะแน่นอนว่า ลูกส้มอ่ะตรงที่เราตั้งไว้สี่อัน ถ้ามันมีลูกใหญ่ปุ๊บมันก็จะ ก็คือมันล้นออกมาแล้วมันจะไม่มีที่อยู่สำหรับ ใช่ครับ ก็อยากจะให้เพิ่มเติมตรงนี้ครับ
เอ่อถ้าสมมุติว่านำไปผลิตขายจริงอะค่ะ กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการขายเป็นกลุ่มเป้าหมายประเภทไหนคะ
เป็นเป็นเด็กนักเรียนครับ
เป็นเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบกิจการอ่าขนาดเล็กครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าสอบถามนะครับว่าการวาง roller เนี่ยครับมันสามารถ วางให้มันต่ำลงกว่านี้ได้ไหมครับ เพราะว่าความสูงมันน่าจะมีผลนะครับเพราะว่ามันไม่ อ่าลูกที่มันใหญ่มันไม่ไหลไปตรงท้ายใช่ไหมครับถ้าวางต่ำลงอ่ะมันจะมีผลไหมครับ
วางต่ำลงไม่มีผลนะครับผมไม่มีผลสามารถวางต่ำลงได้ครับผมเพราะว่า มันอยู่ที่ระยะเอ่อระยะสายพาน roller ครับเพราะว่าถ้าเราวางต่ำปุ๊บแล้วมันจะหมุนรอบใช่ไหมครับเราก็ต้อง เอ่อ ปรับขนาดสายพานให้สั้นลงเพื่อให้ส้มมีการหมุนรอบของตัว roller ได้ครับ
เอ่ออยากถามว่าสมเอ่อที่บอกว่าได้ห้าร้อยกิโลกรัมต่อหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เอ่ออยากรู้ว่าแล้วเทต่อไปในหนึ่งครั้งอะค่ะส้มเทลงไปในหนึ่งครั้งถ้าสมมติว่าเทในปริมาณมากค่ะมันจะไม่ไหลแบบว่ามีตกออกหมดเหรอคะต่อว่าให้มีที่กั้นนะคะแต่ว่าไอ้มันก็มันต้องใช้พื้นที่แบบว่ากั้นสูงขึ้นกว่านี้หรือเปล่าคะเพราะว่าถ้าเราเทในปริมาณส้มที่มันมากกว่านี้ค่ะเพื่อให้ได้ปริมาณห้าร้อยกิโลกรัมต่อหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
อ่าใช่ครับต้องมีที่กั้นขอบด้านข้างด้วยครับเพื่อจะให้ส้มมันไม่หล่น
แล้วอันถ้าสมมติว่ามีที่กั้นนะคะแต่ว่าไอตัวอันเนี้ยค่ะไอตัว roller ที่มันคัดขนาดส้มอะค่ะแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าส้มมันจะไม่ไปกองกันอยู่ตรง roller ตัวแรกแล้วค่ะ หรือว่ามันจะไม่มีแบบว่าแบบขนาดตกหล่นไป roller ไอตัวคัดแยกส้มไซส์อื่นหรือเปล่าคะ
ไม่ครับเพราะว่า roller มันก็จะกลิ้งไปเรื่อยๆครับแล้วก็เราไม่ได้เททีเดียวเราเทครับเราเททีละยี่สิบกิโลครับ
เออแล้ววัสดุที่ใช้ในการทำเครื่องคัดแยกนี่ใช้วัสดุอะไรบ้างอะคะ
เป็น เป็นสามศูนย์สี่อลูมิเนียมสามศูนย์สี่ครับ
เออ ไอตรงเอียงเอียงอ่ะ ที่ที่ให้ส้มมันไหลลงใช่ไหมคะ แล้วแล้วตอนเก็บต้องเก็บยังไงแบบหลังจากคัดเสร็จแล้วนะคะคือต้องก้มลงไปเก็บอย่างนี้เหรอคะหรือว่ายังไงต่อ
อ๋อ มันเรามีตะกร้ารองไว้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือหลังจากที่มันสไลด์ลงมาใช่ไหมคะ คือเราจะเอาตะกร้าอ่าใส่ผลไม้ค่ะไปรองไว้ตรงนั้น ก็คือเราไม่ต้องก้มเก็บ ก็คือถ้ามันเต็มตะกร้าเราก็สามารถยกแล้วก็
ไออันนี้มันมันไม่ได้ชิดชิดท้าย ข้างเออชิดพื้นเลย
ใช่มันชิดพื้นมันไม่สามารถใส่อะไรไว้ได้ข้างใต้
อันนี้เป็นการวาง detail ผิดนิดหน่อยค่ะ ปกติมันต้องไม่ชิดพื้นค่ะเพราะถ้าชิดพื้นเราจะเอาตะกร้า ตะกร้าวางไม่ได้ค่ะ
อาจจะต้องหาพื้นที่ที่สูงกว่าระดับหนึ่งครับแล้วก็วางเครื่อง
ถ้างั้นมันจะไม่สูงไปเหรอคะแบบว่าเวลาเราจะเทส้มอะค่ะยี่สิบกิโลอะค่ะดังนั้นเราเราต้องหาแบบเราจะใช้คนในการเทส้มหรือว่าเราจะใช้แบบว่าแบบเหมือนเครื่องแบบว่าขนส้มเทลงไปอย่างนี้หรือเปล่าคะเพราะมันยี่สิบกิโลมันก็หนัก
ก็ถ้าในภาคอุตสาหกรรมเออก็คือชาวสวนขนาดเล็กใช่ไหมคะ แล้วก็วางให้แบบว่าอ่ะสมมติว่าเราทำเป็นพื้นสองชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแล้วก็มีบันไดแล้วก็เดินขึ้นไปเทได้ค่ะ แต่ว่าในภาคอุตสาหกรรมใหญ่นะคะเราก็จะมีเครื่องแล้วก็ไว้คอยเทส้มข้างบนค่ะ
อ่ารูที่ roller คัดคัดแยกครับ มีการเผื่อ error ไหมครับ บางทีลูกอาจจะ พอดีเกินแล้วแบบมันแน่นแล้วทีนี้จังหวะหมุนไป มันจะไป ขัดกับเหล็กรองไหมครับ แล้วมีส้มอาจจะแตกครับ
เผื่อไว้ครับเผื่อไว้ประมาณสองถึงสามนิ้วครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ ทำได้ดีมากครับผม
อันนี้เราไม่ลองว่าส้มใหญ่สุด ลองไหมเผื่อมันจะกลิ้งไปปากจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ยกเว้นว่าจะเอาไซส์ใหญ่อะค่ะ
อาจารย์ มันจะพ้นอะไรนะ อันแรกไหม
คืออยากรู้ว่ามันจะผ่านอันแรกได้ยังไงอะ
มันไม่ติดกับตัว roller หรอ
มันมันจะไหลไปอันแรกอันสุดท้ายยังไงครับถ้าชิ้นมันใหญ่
ทำไมไม่เอาแบบว่าอันใหญ่ก่อนแล้วก็แบบว่าแบบเป็นไอเพิ่มความชันขึ้นเอ้ยไม่ใช่เพิ่มอ่าลดความชันแบบว่าให้มันเอียงมากกว่านี้ค่ะแล้วไซส์ใหญ่ลงไปไซส์เล็กอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีกว่าเหรอ
ถ้าเกิดมันไหลลงไป ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีตัวที่มันนูนขึ้นมา
เพราะว่าอันนี้มันเล็ก
มันก็จะมีโอกาสที่มันจะไหลลงไปพร้อมกันหมด แล้วหลักการก็คือ
อ๋อ
ผลส้มอะครับถ้ามันขนาดมันใหญ่กว่าตัว roller ตัวแรกมันก็จะสามารถ ตามหมุนนะครับเหมือนตัวร่องมันก็สามารถพลิกไปอีกเพื่อให้ตัวตะแกรงตัวที่สองคัดแยกครับ
หมายถึงว่ามันพลิกยังไง
มันก็ติดกับตัว roller ครับตัวรูตะแกรงลงไปเพราะว่ามันใหญ่กว่ามันลงไปไม่ได้มันก็จะเกาะ เกาะไป
ครับ
ถ้าเราตะแกรงใหญ่ไปหน้าสุดมันจะลูกเล็กมันจะลงไปตะแกรงชิ้นเล็กครับ
ไม่หมายถึงว่าก็แบ่งเป็นแบบว่าเหมือนบันไดอะค่ะแบบแบ่งเป็นขั้นบันไดแล้วก็ลงไปเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าอันใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็แบบแบ่งว่าไหนไหนแล้วก็อะไรแบบว่ารูใหญ่อะค่ะ
หมายหมายถึงว่ากองอันใหญ่ก็ไหลลงไปแล้วก็ถ้ามันถ้ามันเล็กกว่าก็ลงมาอีกอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบลงลงไปอีก
ถูกไหม
ก็คืออยากให้เป็นขั้นบันได
ใช่เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ไปในถัดไปอะ
ใช่
คือถ้าจะใช้รูปแบบนี้อาจจะต้องลดระดับ roller ลง
แล้วก็ไม่ก็เอียงมากขึ้นก็ได้
เพราะว่ามันอันนี้มันสูง
ไม่ได้ เอาเพื่อนเนาะเอาโชว์ให้เพื่อนดูได้เอาทำส้มใหญ่ๆก็ได้ มันจะไปสุดทางไหมมันไปสุดทางได้ก็ เป็นอะไรนะ ต่อ
เออ พวกเราได้ทำการทดลองทำส้มใหญ่ไปแล้วค่ะแต่ว่าเวลาซิมมันนานมากเลยค่ะ
ส้มใหญ่
ก็เลยไม่ได้เอา
ก็ลองทำตีแบบแบบหยาบ หยาบไปเลยอะไรเงี้ย ดูว่ามันผ่าน ก็คือมันผ่านกันแบบส้มใหญ่ผ่านมาอันที่สามเนี่ยถือว่ายังไม่ผ่าน อันที่สอง
คือมัน
ก็ผ่าน
มันก็น่าจะ
ก็ ทำเสร็จก็ ที่กำลังจินตนาการอยู่ว่ามันจะได้ได้ ก็จริงแล้วผ่านยาวอย่างที่มันจะได้ ก็ กดผู้จัด
แล้วกลุ่ม
ไอ้